คาดหวังเอาไว้อย่างมากมายค่ะ จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกจากป๊าป๊าแล้วก็หมามา พระเอกกฤษดาบารมี และพบบทบาทเคียงคู่มากับนางเอกขวัญใจมหาชนค่ะ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรขอเสียงตบมือต้อนรับและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งคู่ค่ะ
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที อ้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อมัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็นมีแต่เจ้า เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อย จนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคน จวบจอยมาพบพี่ แรกเจอ ก็คิด ยิ่งนานยิ่งโหยหา เมื่อใจ รู้ว่า คนนี้ชะตา ต้องการ มาพอดีเลย
ต้องเธอได้ไหม
ต้องเธอ ได้ไหม ที่จะตั้งใจ
นะ
รับรักจากคนอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังเหมือนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ไม่ได้นะ
ไม่มีคิดตอกหลอกใคร
ถ้า ยินดี
ยินดีอยู่แล้ว
เจ้าพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รัก จนตายจากกัน
สัญญาแล้วนะ
รถกระบะที่อยู่ หลังโรงลิเกนะคะ โตโยต้าตอนครึ่ง บอใบไม้รอเรือ1540เพชรบุรีช่วยขยับรถออกหน่อยนะคะนิดนึงนะคะขอสักนิดนะคะช่วยขยับรถนิดนึง อาหารมาทางนี้กรี๊ดกันหน่อยแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวพี่มานะ
ไปไหนจ๊ะ
ไปขยับรถไง
ไม่ใช่ มาพอดีเลย
เป็นเธอได้ไหม
เป็นนกได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากคนอย่างฉัน
ฟังแล้วนะ
เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ ยังแสนหวาน เพราะเงาที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก มันหนักเพราะเป็นรักจริง
ช่วยด้วย
รักเอ่ยไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกอกรอใคร
ถ้าหาก เธอ จะที่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักไป ต้องตายจากกัน
เกินไปเกินไป
รักย่อมเข้าใจไม่ได้ มาแล้วนะคะมาแล้วคุณแม่น้ำหนึ่งมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆนะจ๊ะ
พบกับ ดาวตลกสีฟ้า
ทางตะวันครับพบกับจักรพรรดิลิเกไทย
และ
ดาวตลกที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการลิเก ดาวตลกที่มีหน้าตาอันหล่อเหลาเอาการ
ใครเนี่ย
และเป็นดาวตลกที่ฮาแล้วฮาอีกฮาไม่พักฮาไม่ผ่อนน้องไตเติ้ลโนออนสวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห
แหมโปรโมทตัวเองด้วยนะ
โฆษณาตัวเองก็ได้ด้วย
โอกาสต้องโอกาสนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เจ้า ภาพนะเอามาให้นะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ยคนวัดนางสาวหน้าตาดีกันทุกคนเลยนะ โอ้ยสวยนะเนี่ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับแหมถ้าเกิดรู้ว่าคนเยอะแล้วคนหน้าตาดีกูมาเล่นตั้งแต่4 วันที่แล้วแล้ว ขอบคุณมากครับจ๋า ขอบคุณมาก ไม่ต้องเขินจ้าไม่ต้องอาย พี่ของจริงของปลอมกระตกได้ไหม รอเล่นรอเล่น
แล้วก็ ขอขับเวลาสักครู่นะคะรถนิสสันกพ8860ราชบุรีขยับรถหน่อยนะคะด้านหลังด้านข้างโรงลิเกค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาไปขยับรถ
และฉากนี้ครับพบกับดารารับเชิญครับมาจากเมืองย่าโม พระเอก ปอแป ลูกเจ้าแม่ไฉไล
ปอแป้เป็นหนึ่งในร้อยงานมีน้อย
จบจาก
จ้า
มาแล้วปอแปะมาแล้วปอแปะมาแล้ว
จ้า รับ
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะครับ
ปอแป้เป็นหนึ่งในร้อยงานมีน้อยเล่นไม่ค่อยดีมีงานแต่ละที่พอเล่นดีไม่มีคนดูชุดเพชรขยันตาจังแม้เสียได้ตังค์หน้าดู ปอแป้มาแล้วปอแป้มาแล้วปอแป้มาแล้วจ้าปอแป้ออกแล้วปอแป้ออกแล้วออกจากดอกไม้แล้วจ้า จ้าแม่ จ้าว่าไงจ้า ตาป้อ
จ๋าแม่นี่มาเล่นงานวัดหรือมาเล่นบ้านพักคนชราเนี่ย
เฮ้ย ครับวัดเขาก็บอกชื่อว่าวัดนางสาวจะมาแก่ได้ยังไง อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เรียกพ่อแต่ให้ไอ้เติ้ลฉันอยากพุง อ๋อ ก็หนูไม่รู้นะ
เขาอุตส่าห์เอาขนมเปี๊ยะมาให้
ขอบคุณแม่
ขอบคุณมากครับ
แม่ถ่ายรูปฉันเอาเต็มตัวด้วยอย่าครึ่งตัวนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมครึ่งตัวไม่ได้
ครึ่งตัวมันงานศพ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ จ้า ไหนแม่ครัวอยู่ไหนแม่ครัว
มาดูหรือเปล่าแม่ครัว
แม่ครัวบ้านนี่มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น
ทำไม เอารู้ได้ไงอ่ะ
รุ่นคุณหมอพรทิพย์
โอ้โห
จ้า ทำกับข้าวหรือหั่นศพ
นี่จะบ้าเลยไงแกงเขียวหวานกินยังแกงเขียวหวานเป็นไง
ยิ่งจะตูดใหญ่ๆด้วย
ขอบคุณมากนะครับ ได้ครับ
โอ้ยไอ้เติ้ล
ว่าไง
ไอ้เยตูดใหญ่ๆจ้าแทนที่จะไปยกไปวางไว้ข้างหลังเวที เอาไปวางไว้ใต้ถุนฉันเห็นกับตาเลยหมาเลียแผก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 
มึงก็เลยไม่กิน
กินอ่ะอ้วกเขี่ยทางหมาเลียออก
อ๋อ
ขอบคุณเด้อแล้วก็แกงมะเขือไก่เด้อ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานไก่
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเมนูให้ใหม่
อยากแกงเขียวหวานเปลี่ยนเป็นอะไร
ไก่หลงในดงมะเขือ
ทำไมต้องเปลี่ยนชื่ออย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยกูชอนยังไงเจอแต่มะเขือไปเลย
เรามาช้าเขากินไก่ไปก่อนแล้วดิ
นะ
แล้วมึงกินไอ้นี่ยัง
อะไรพี่เติ้ล
ไอเนี่ยไอหมูเปรี้ยวอะไรอะ
ฮะ หมูเปรี้ยวป้าหมูหวาน
แต่กูกินไม่หวานออกเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ใคร
กินได้ยัง
ยังไม่กินเลย
ลองกินให้ได้เลย
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
ของแท้ว่ะคนนี้ปกติมีแต่เผาๆมาให้ฉัน
ขอบคุณมากครับ
อย่างนี้พอชื่นใจเรื่องเวร
ตาป้อมีอะไรจะบอกตาป้อ แม่เตือนมา
เอามาไม่มาเพราะว่าวันนี้หมอนัดฉีดความดัน ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยแม่เด้อ
ขอบคุณ ชาวบ้านหนองออนนะ
แม่ ขอบคุณแม่ ขอให้แม่เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ
เฮ้ย มึงไปอวยพรอะไรอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ขอบคุณเด้อ โอ้ได้แหวนแม่เอาหนูไปอยู่ในรูปสักคนเถอะ
ขอบคุณแล้วก็รางวัลจากท่านเจ้าภาพด้วยนะครับให้น้องนุ่นกับน้องนุ๊ก
ไม่ ถูกเลยถ่ายได้
ฮะ
มีของเราเหรอ
เดี๋ยวก็มี ไปเรื่อยๆก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่มากันวันนี้มืดฟ้ามัวดินบุญนาฟ้าข้างขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตอนแรกเหมือนฝนจะตกนะครับก็ได้บนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าฝนฟ้าไม่ตกถ้าเกิดว่าทำการแสดงตั้งแต่ต้นยันจบได้เราจะแก้บนด้วยกัน ให้ตะป้อแก้ผ้าวิ่งรอบวัด3 รอบ สาธุอย่าได้ตกเลย ก็มึงเตรียมตัวแก้ผ้าวิ่งรอบวัดนะ
ไอ้เติ้ลไอ้ฮาเผื่อมีคนอยากดูของกู
ครับ ขอบคุณมากครับ
เงินทองก็ไม่เอาไปไหนดอก
ขอบคุณมากครับ
เอาไปใช้วันที่1ก็วันที่16
ขอบคุณมาก
วันหวยยังหาแม่กู
แล้วเดี๋ยวนี้กูรู้เลยว่าหวยออกแต่ละทีหวยล็อก
ล็อกอะไรอ่ะ
ล็อกคอกูแดกทุกงวด
ผมเพิ่งเคยมา
ก็อยากให้รางวัลผม
จังหวัดสมุทรสาคร
เป็นไง
เป็นครั้งแรกแม่ผมไม่รู้ว่าจังหวัดนี้เซเว่นจังหวัดนี้เขาขายมอเตอร์ไซค์
เอ้ย ไม่ใช่เขาไม่ได้ขายมอเตอร์ไซค์มาขายในเซเว่น
เอาจริงๆพอกูซื้อไอ้นั่นเนาะไอ้ฮอทดอกเนาะพอกูเอาไปวางปุ๊บไอ้สาวเซเว่นมันถามกูเด็
ถามว่า
พี่เวฟไม่เข้า
ไม่ได้หมายถึงว่ารถเวฟมอเตอร์ไซค์เขาหมายถึงว่ามึงจะเอาไปอุ่นไหม
กูบอกกูขับกระบะ
จะบ้าหรือไงมันไม่ใช่เวฟนะคนละเวฟกัน แล้วตอนแรก
บอกแม่ดิเติ้ล
ว่า
นั่งดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
นึกว่ายกส้นตีนให้
เขานั่งอย่างนั้นอยู่แล้ว
แหมเชียร์
ยืดโพดเป็นผู้หญิงต้องนั่งบ่ายโมง
บ่ายโมงทำไมอ่ะ
คืออะไร
นี่นั่งอย่างนี้แกนั่งเที่ยงตรงเลยพี่
อ๋อ นั่งบ่ายโมงมากมันไม่ได้
แล้วกูไม่อยากจะมองเลยพอมองไปนึกว่าห่อหมก
ทำไมอ่ะ พอเขานั่งเหยียบตีนมันก็ว่าเขา เขานั่งไขว่ห้างนั่งขัดสมาธิมันก็นั่งไม่ได้อีก
แต่ห่อหมกรุ่นนี้กูว่าใบยอดำปื๊ด
ของผู้หายไปโยดำไม่เคยเจอ มาจากไหนเนี่ยตะป้อ
ผมมาจากโคราช
มาจากโคราชแล้วทำไมมาถึงช้าจังเลย
ครับผม ก็เพราะว่ามัวแต่เติมน้ำมัน ตกกับไอเด็กตั้มอยู่ครับ
จะไปตบเขาทำไมอ่ะ
ก็พอกูจอดมันบอกพี่เต็มไหม
แล้วมึงตอบว่าไง
แม่กูก็กระทืบมันหาว่ากูไม่เต็ม
เขาไม่ได้หมายความว่ามึงเต็มหรือไม่เต็มเขาหมายความว่าน้ำมันเนี่ยมึงจะเติมเต็มถังไหม
อ้าวแม่กูไม่รู้แม่แกขำจังกระตังอยู่ครบ
เดี๋ยวก็ควัก
นี่เล่นหลายมุกแล้วนะยังเงียบปัดอยู่เลย
คนที่นี่เขาใจดีแต่ว่าเขาใจเย็นไปหน่อย
นะ โอ้โห
เขาก็ให้
แกก็เย็นหมด
เล่นไปเล่น ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพวกเราชาวคณะนะครับผมใครจะมีให้มีอีกเลยนะนี่สีฟ้า
ตากล้องพี่เติ้ลบอกตากล้องเวลาถ่ายอยู่ข้างนี้ดีแล้วอย่าไปอยู่ก็อื่นตรงข้างนู่น
ทำไมอ่ะ
งานที่แล้วกูก็เห็นแดงแป๊บเงาแสงแวบแวบกูก็ยิ้มมดขืน เอ้ยเดินไปดูพวกดูดบุหรี่
ไม่ใช่กล้อง
กูเห็นไฟมันแป๊บแป๊บ
ไม่มองอะไรนั่น
นี่เดี๋ยว
อุ้ยหาพี่
ว่า
ว่า
เมื่อกี้เห็นนุ่นนุเขาหอมกันนะ
เห็น
มึงสองคนช่วยลุมหอมกูหน่อยสิ
โอ้ยเวนนี่แก้มมึงหรืออ้วกหมาเนี่ย
เอา อันนี้มึงดูถูกนะเนี่ย
บ้าไม่เสีย
เอาหอมเขาหน่อยหอมเขาหน่อยแกหอมสิ
ฮะ
หอมเขาสิหอมเขา
ด้วยหอมพร้อมกัน
ไม่เอาแกหอมคนเดียว
ไม่เอา
เอาพร้อมกันพร้อมกันนะ
สวีกิ้งอะไรเนี่ย
หนึ่ง สองสาม
พี่โตโต้
ก็
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บตังค์ก่อน
มึงสารภาพมา
อะไรไม่
มึงกินแกงเขียวหวานมาใช่ไหม
ทำไมมึงรู้
หมายกินไก่ยังติดฟันมึงอยู่เลย
ใช่กันไหนอ่ะ
เวน มาเร็วๆขอบคุณมากนะสำหรับของขวัญที่มีให้นะฮะ ขอบคุณมากนะ
เติมน้ำมันมา 2,000 ยังได้ไม่ถึงเลย
มึงไม่ต้องห่วงหรอกดีกว่าแม่กูอีกคนดู
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
กูบอกว่าเล่นที่นี่สมุทรสาคร
เออ
ป๊าบแป๊บเดียวกลับไปสมุทรสงครามของ
อ่า
บ้านต้นนะ
นี่ยังหาทางกลับมาไม่ได้เลย
สมุด พูดถึงกันไง
ขอบคุณมากนะครับที่มีน้ำใจให้กับศิลปิน
ต่อไป สีฟ้า
ไหน
ใครเรียกใครครับ
ใครครับ
เกชี่ฉันแต่เรียกคนอื่น
ใคร
แหมพี่
ใครคะ
ผมใช่ไหม
แต่ปอไปแกนั่นแหละ รูปร่างมึงไม่น่าเขินนะปอนะ ไปเร็วๆขอบคุณมากนะครับที่มีให้กับน้องปอแป้
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยพี่ซื้ออะไรให้ผมดูหน้าผมก็ก่อน มันเหมาะสมกับฉันไหมเนี่ย
พี่
ไอ้ฉันมันต้องจอมมารบูอย่างนั้น
ทีหลังถ้าเกิดจะให้ตุ๊กตาน้องป้อนะครับอย่าซื้อตุ๊กตาน่ารักให้
ซื้ออะไร
ทีหลังซื้อกุมารหลวงพ่อเต๋ให้ ตาป้อก็ชอบ
เดี๋ยวกูเอาพลักคิกหลวงปู่หยีทุบ
ขอบคุณแม่นะคะ
รางวัลดี
พี่โนผมขายต่อ200ครับ
เขาเพิ่งให้มา
นี่แกไปซื้อมาหรือไปไอ้นั่นมาหนีบ
เขาไม่เนตมา
เอาไปให้ยายเตือนแม่หนูแบ่งส่ง
ให้พูดอะไร เสียงอะไรเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
ตอนนี้ก็ เราทำการแสดงที่นี่นะครับแถบนี้ไม่บ่อยนะก็มีงานก็อย่าลืมติดต่อเรียกใช้นะครับทีมงาน
ครับ กระทุ่มแบนเห็นไหมกระทุ่มแบน
เห็น
วันที่25เด้อพี่น้องเด้อศาลากลางกระทุ่มแบนเด้อพี่น้องไปดูกันเด้อ
ครับ อ๋อทีมงานลุงฟ้ากฤษดาบารมี
ถ้าเขาหา
กูก็ว่าอยู่ไม่มีในที่กูจดไว้นี่หว่ามีตอนไหนวะ
รอก่อนไอ้เติ้ลเดี๋ยวเขาก็หาละ
ครับ ขอบคุณ
600พวกฉันก็ไป
รางวัลน้ำใจที่มอบให้
รับรางวัลกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่มีงานนะคะต้องเอาตังค์ไปผ่อนรถกันนะคะ
ครับผม
โอ้โห
แม่
ว้ายมึงดูขนาดแค่หัวหน้ายังต้องผ่อน
ขอบคุณนะครับน้อง
ขอบคุณมากครับ รถเลือดเดี๋ยวนี้กูไม่ต้องผ่อนแล้วสบายใจ
โอ้โหตั้งแต่อยู่ลุ่งฟ้ารวยซื้อเงินสด
กูปล่อยให้เขายึดไปแล้ว เดี๋ยวกูมาคนอื่นเอาสบายใจด้วย
คุยทำไม
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ก็ขอให้
อะไร เดี๋ยว
ถูกหวยรวยๆทุกคนเลย
ไม่บ้านพี่ไม่มีตู้เย็นมันให้ไปติดตู้เย็น
เก็บไว้เขาให้แล้ว
มึงว่าอันเนี้ยเขาจะให้ใคร
ใครฮะ
ไปคะ
ทำไมต้องด่าพ่อผมด้วยครับ
เรียกตะป้อ
เออ
พ่อ
พูด
อ๋อเด็กครับป้าพ่อ
มือ
มึงรู้ไหมตั้งแต่กูอยู่กับบารมีกูดังแล้วนะ
ดังยังไง
ดังยังไง
ขนาดวัวยังรู้จักกู
อ้าววัวรู้จักมึงยังไง
มึงฟังมันลง
โอ้
แม่งรู้จักกูทั้งคอก
ขอบคุณค่ะ
เขามันร้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันก็ยังไม่เหมาะนะครับแม่
ครับขอบคุณมาก รางวัลน้ำใจขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้
ขอบคุณแม่เด้อ
ขอบคุณ สำหรับของขวัญวันเกิดย้อนหลังน้องเติ้ลด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม สาธุจ้าขอให้แม่อวยพรให้หนูยังไงก็ขอย้อนกลับไปให้แม่อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ให้ตายไปเฉยๆเมื่ออายุครบ100 ปีแล้ว
เออ
ฟังให้จบไปทีเดียว
นี่นอนสบาย
นอนสบาย
อินทิราเจ้า
เพคะ
บัดนี้ข้ามัสวิน รู้สึกดีใจ ที่ได้รัก กับอินทิรา ข้าจะสัญญานะ ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหน ข้าจะรักอินทิราเป็นคนเดียวข้าสัญญา
สัญญาแล้วหัวใจของฉันอินทิรา ก็ไม่มีวันที่จะปันใจให้ชายอื่นเป็นแน่เพคะ
ถ้าเจ้าสัญญา พี่ก็ดีใจแล้วแต่ว่าวันนี้ เราทั้งสองคน คงต้องแยกจากกัน เพราะว่าวันนี้พี่ตั้งใจไว้ว่า จะเดินทางสู่ราชวัง แต่สิ่งสุดท้ายที่พี่จะมอบไว้กับเจ้า พี่จะมอบแหวนแทนใจวงนี้ ไว้ให้กับอินทิรา ยามที่พี่เห็นหน้าอินทิราคราใด พี่ต้องเห็นแหวนวงนี้เจ้ารักษามันด้วยชีวิตเลยนะ
หม่อมฉันสัญญาเพคะ
ไปแล้วนะ
รักษาพระวรกายด้วย
ไม่ต้องกลัว
ไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
ท่านผู้ชมครับแหวนวงนี้ เป็นที่มาในท้องเรื่อง ตามรักคืนใจ
เดินทางปลอดภัยนะพระเจ้าค่ะองค์หญิงไว้เจอกันนะพระเจ้าค่ะ
ฟ้าหญิงอินทิรา
โชคดีนะเพคะ
ร่ำราคนรักกลับสู่แผ่นดิน
ไปพระองค์ท่าน
แต่มารู้ไหมว่าตอนนี้พระมารดาของอินทิรานั้น ได้สิ้นพระชนม์แล้ว ชมกันให้จบในท้องเรื่องครับ
แสงยานุภาพแห่งแผ่นดินของทานตะวันฟังคำสั่งข้า มื้อนี้กูพานุวัฒน์ หากแม้ว่ากู ไม่ได้หัวอุเรนทร ไปซึ่งสวมดวงวิญญาณพระมารดากูแล้วก็กูจะไม่ย้อนรอยถอยหลังกลับสู่ทานตะวัน ยกกองทัพเหยียบทานตะเวน
องค์พานุวัฒน์เคลื่อนแสงยานุภาพ ไปปราบไอ้กบฏที่นามว่าอุเรนทร
มาได้หรือวะ ไอ้พวกหน้าตัวเมีย มึงฆ่าแม่กูตายหนทางของมึงคือทางตายเท่านั้น
เฮ้ อ้าวเฮ้
เว้นวัด
การประลองฝีดาบ
กูจะ วันนี้กูจะเอาหัวมึงไปให้พระมารดากู
อินทิรามารับดาบไว้ ถูกทำร้าย อาการสาหัสครับอินทิรา บัดเดี๋ยวนี้องค์พานุวัฒน์ผู้เป็นพี่ ได้พาร่างของน้องสาวอินทิรา มาหลบซ่อนอยู่ที่ ณถ้ำใหญ่กลางป่าลึก
โอ๊ย
อินทิราเป็นหรือเปล่าอินทิราอินทิราเป็นหรือเปล่า อินทิรา
โอ๊ย
ไหวไหมอินทิรา
ผมฉันทนไม่ไหวแล้ว ช่วยผมฉันด้วย
เจ้าอยู่สำนักดาบมันดีอยู่แล้ว แต่มีหน้าเอาร่างเจ้ามาขวางคมดาบพี่
โอ๊ย
ใจเย็นลูกน้องพี่ถ้าพี่สิ้นเจ้าไปวันนี้พี่ไม่เหลือใครแล้ว ต้องการอะไรหรือเปล่าบอกพี่
น้ำ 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 น้ำ
งั้นอินทิราฟังพี่พี่จะไปหาน้ำและว่านยามารักษาเจ้าอยู่ในถ้ำนี้นะอินทิราถ้าพี่ไม่กลับมาอย่าได้ไปไหนไปนะขาด
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่องค์พานุวัฒน์ผู้เป็นพี่ นำน้ำมาให้กับน้องสาวอินทิราแต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น
อินทิรา เจ้าเห็นหรือไม่ ทานน้ำเบื้องหน้าเจ้า
น้ำ
เจ้ากำลังกระหายน้ำไม่ใช่หรือ
น้ำ
หากแม้ไม่อยากตาย จงดื่มกินและชำระร่างกายของเจ้า อินทิรา บัดนี้เจ้าเข้าสู่ถ้ำ แห่งคำสาปของข้า ทานน้ำที่เจ้าดื่มกิน นั่นคือทานน้ำแห่งคำสาป บัดนี้ แผลบนร่างกายของเจ้า มาลายหายสิ้น เจ้ากำลังต้องคำสาปของข้าอินทิรา
หมายความว่าไง หมายความว่ายังไง
หมายความว่า นับจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะมิใช่อินทิราราชธิดานางเอก เจ้าจะกลายเป็นหญิงอัปรักษ์
ไม่
ซึ่งมีนามว่าดำดง
ไม่จริง
ข้าจะให้กำหนดเวลาเจ้า ถึงวันจันทร์ข้า เมื่อครบกำหนด เจ้าได้สองสิ่งมา กุหลาบดำ และชายรักจริงจุดพินภา คำสาปจะบลายหายไป แต่ถ้าหาไม่ได้ เจ้าจะกลายเป็นหินเป็นศิลาอยู่กับข้าชั่วกับชั่วกัน
โอ๊ยช่วยด้วย
เมื่อได้ฟังปู่เจ้า เขาพูดสาบเหมือนมีบาปตามติด จิตฟุ้ง ซ่าน หรือคำสาปอินพรหม ยมพบาล คุมตารางชีวิตสาว เจ้าดำ
อินทิราได้ถูกกลืนไปกับถ้ำใหญ่นี้แล้ว
อินทิรา
อาบน้ำตานองหน้าผู้เป็นพี่พานุวัฒน์
มาไหนเนี่ยมาแซ่อินทิรา
ราชบุตรภานุวัฒน์ณ บัดนี้อินทิราน้องเจ้า ต้องคำสาปแห่งท่านอาถรรพ์ข้า ข้าจะให้เวลาเจ้า จนถึงวันจันทร์ข้า เจ้าจงไปหาสองสิ่งมาช่วยน้องสาวเจ้า นั่นคือกุหลาบสีดำ พร้อมด้วยชายที่รักน้องเจ้าจริง จุมพิษที่กลางหน้าผาก หากล่วงเลยจากเวลาจันทคาตไปแล้ว น้องสาวของเจ้า จะกลับกลาย เป็นหินศิลา และต้องอยู่กับถ้ำตราบชั่วกาลปวสานเจ้าจำเอาไว้
ข้าจะรับบัญชาภารกิจนี้เองข้าจะช่วยน้องข้า ขอให้ท่านเมตตาน้องข้า อินทิราน้องพี่ จงรอพี่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ ถ้าพี่ไม่ตายพี่จะเอาดอกกุหลาบดำและรักแท้ของเจ้ามาช่วยเจ้าเอง พอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจเมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา
องค์พานุวัฒน์ไปติดตามหาดอกกุหลาบดำและชายรักแท้
ยังธรณีปัตตภีพระสุธากุหลาบดำจะนำมาที่พี่อยากจะช่วย เธอ รอพี่ในที่ดา ไม่เกินคืนจันทรคาตพี่จะกลับมา
เขาจะทำได้